สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ พบเจอกับช่องคำคูณโมมี่ official อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะพี่น้องค่ะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดินดูบรรยากาศหน้าเวทีหน้าฮ้านค่ะนะคะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ถือว่ามากันหลายแล้วนะคะ วันนี้เรานะคะย้ายสถานที่ด่วนเนาะก็อย่างที่แจ้งไปกับคลิปข้างบนนะคะว่าเล่นเยื้องกับปั๊มเชลนะคะ เป็นถนนเส้นเลี่ยงเมืองเนาะนะคะพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ บรรยากาศนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะแพ็คละ100 บาทแถมแก้วหนึ่งใบนะจ๊ะค่ะคุณแม่ค่ะโอ้แม่ชิมแล้วใช่ไหมคะ แม่จะดูแก้วใช่ไหมคะพาดูบรรยากาศนี้ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> อะไรเป็นบรรยากาศนะคะ ในส่วนของหน้าเวทีนะคะ นี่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 ใครสนใจค่ะใครสนใจซื้อได้นะจ๊ะเครื่องดื่มชูกำลัง OT Energy Drink <laughs> หัวลิ้นคือพันกันค่ะ Energy Drink ค่ะขอโทษด้วยค่ะคุณแม่ค่ะขอโทษด้วยค่ะเด้อแพ็คละ100แถมแก้วหนึ่งใบนะคะ
เครื่องดื่มโอทีครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับไม่เอาใช่ไหมเครื่องดื่มโอทีไหมครับ ชุดละ100แถมแก้วใบหนึ่งครับ
มาเด้อจ้าเด้อแพ็คใหญ่ๆแถมแก้วหนึ่งใบนะคะ100เดียวค่ะ100เดียว มีแก้วสองสีนะคะ มีสีเขียวกับสีชมพูนะคะ สนใจไหมคะคุณแม่ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังโอทีค่ะวันนี้แพ็คก็100แถมแก้วนะจ๊ะแม่นค่ะ มีแค่50ชุดนะคะพูดด้วยเพิ่นกวักมือญี่ปุ่นพี่ๆพูดด้วยเพิ่นกวักมือคนสวยๆอันนี้พาดูบรรยากาศนะคะเนาะนี่เห็นบ่ปูสาดเต็มหน้าฮ้านแล้วนะเหนื่อยแป๊บเดียวนะ ขอบคุณค่ะ โอ้คุณแม่ เซลฟี่นะคะคุณแม่คะค่ะ <laughs> โอ้ยลมคือเย็นแท้เนาะ นี่บรรยากาศนะคะ จ้า <laughs> เออ <laughs> นะครับพี่น้องคะบรรยากาศนะคะบริเวณในงานนะคะก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องคะเนาะตอนนี้นะคะเดี๋ยวอดใจรออีกสักครู่นะคะก่อนที่ด้านบนเราจะทำการแสดงนะคะตอนนี้ก็กำลังเช็คระบบแสงสีเสียงนะคะระบบไมค์ นี่ คืนนี้รับรองว่าสิพาพี่น้องม่วนตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายค่ะ นะคะกะเข้ามาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรกันได้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอเซกาค่ะ มื้ออื่นเด้อจะเป็นพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็มากันหลายๆเด้อมื้ออื่นอำเภอเซกาค่ะ พ่อแม่พี่น้องเราก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะนี่ บรรยากาศหน้างานค่ะ เตรียมผ้าห่มเตรียมเสื้อแขนยาวมานำแหน่ล่ะพี่น้องนะคะอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะส่วนตรงนู้นจะเป็นบูธกิจกรรมของผู้สนับสนุนหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ ได้ชิมหรือยังคะมาชิมได้นะจ๊ะ แม่นค่ะย่างค่ะยังออกได้เบิดคืนเลยค่ะ ชิมฟรีนะคะชิมฟรีเครื่องดื่มชูกำลัง OG Energy Drink ค่ะคุณแม่เดินมาเลยค่ะ ชิมเด้อค่ะชิมฟรีเด้อฟรีเด้อ นี่ค่ะนี่อยู่ทางนี้ค่ะ
ชิมฟรีจ้า
หยิบเลยค่ะคุณแม่
เครื่องดื่ม OT ครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ
อืม <laughs> เช็คระบบแสงสีเสียงอยู่นะคะตอนนี้นะคะพี่น้องมากันหลายๆค่ะพี่น้องคะมาจับจองม่องนั่งได้นะคะปูสาดปูเสื่อกันได้เลยค่ะ นะคะพื้นที่เขายังอีกหลายนะคะ นี่โอ้ บรรยากาศ ไปดูกันได้นะคะคุณแม่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะจ๊ะ โอ้ ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังโอทีค่ะคุณแม่แพ็คละ100แถมแก้ว1ใบนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะจ๊ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังโอทีค่ะคุณแม่นี่ นั่นแหละแม่เสด็จนั่งเบิงหมอลำต้นขอดเตยล่าค่ะ อืม ไปนั่งสาดผืนนี้ดีกว่า <laughs> สิเต็มหน้าฮ้านแล้วเด้อพี่น้องคะ <laughs> เออเห็นบ่ พี่น้องคะได้สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคำคูณโมมี่ Official นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วนะคะบ๊ายบาย